สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็วันนี้ตอนเช้านะครับ มีอาหารเขมรอย่างหนึ่งมาแนะนำนะครับเขาเรียก บายกอโคนะครับบายกอโค โคก็แปลว่าเนื้อนะครับเนื้อวัวนะฮะ สัตว์โกก็เนื้อวัวนะฮะ นี่เหมือนกับสัตว์ของภาษาไทยนะครับก็ใช้กันไปใช้กันมานะฮะ เพราะว่าเขมรกับไทยเนี่ย โยงใยกันตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ อย่างคำราชาศัพท์อะไรเงี้ยก็เป็นคำเขมรทั้งหมดนะ โอ้โหเป็นเนื้อลายนะครับน่าทานมาก เป็นสตูเนื้อนะครับคล้ายๆกับน่าจะได้อิทธิพลมาจากของฝรั่งเศส แบบเดียวกับเวียดนามนะครับหรือรับกันไปรับกันมาแต่ว่าเครื่องแกงของเขมรเนี่ยจะต่างนะครับ จะมีลักษณะออกมาเป็นพริกมากกว่า แล้วเหมือนผมมีความรู้สึกเหมือนมีใส่เป็นพวกข่าตะไคร้อะไรอย่างเงี้ย มากออกคล้ายๆกับ แกงทางเหนือไทยนะ <laughs> ประมาณนั้นนะ ก็เป็นสตูเนื้อนะครับ บายกอโคนะครับ บายก็ข้าว นะครับ ก็สั่งมาทาน ชิมครับ อร่อยครับก็มีผักมาแก้มให้ด้วยนะครับ ใครอยากผักใส่มะนาวใส่อะไรเงี้ย หอมซอยใหม่ๆนะ มาเที่ยวก็ต้องทานแบบที่เขาทานนะครับ แล้วก็ลองสังเกตดูนะครับพอเข้าเขมรเนี่ย ข้าวไม่หักแล้ว แต่ของเวียดนามเนี่ย ถ้าโดยเฉพาะเวียดนามทางใต้เขาจะเป็นข้าวหัก เพราะว่าคนเวียดนามเขาชอบกินข้าวหักมาเป็นประเพณีนะครับ อย่างข้าวจะมีเมนูเขาเรียกเกิมต่ำแปลว่าข้าวหักนะครับเป็นข้าวกินกับหมูย่างนะครับ อร่อยครับใส่หอมแล้วเข้ากัน คนทานหอม แล้วก็นี่คาปูชิโน่ครับแล้วก็นี่วิวริมน้ำ ผมมารอเรือไปเสียมเรียบอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตทานต่อครับพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ กินบายก่อนนะครับ ก็คือกินข้าวนะฮะ